ครับมาไหว้คุณแม่มีกันเย่ EP ที่3แล้ว กิจบอก3แล้วเหรอฮะครั้งที่แล้วก็3อันนี้ วันนี้ก็อีก3นะครับ เอา อ่ะเดี๋ยวให้พี่กิจถือกันเดี๋ยว เอาอะไรอีกไหมเอ่ย ปิดเลยค่ะไปเดินเดินไปก่อนเลยลูก ครับก็ อัฐิคุณยายก็อยู่ที่ จุดนี้นะครับ แล้วก็เดินไปดูกันนะฮะ ไป ก็อยู่ด้านข้างกับโบสถ์นะฮะแล้วก็ ด้านหลังพระ นะครับพระใหญ่นะครับตรงจุดนี้นะฮะ อยู่ตั้งนานไม่ได้เข้ามาดูนะครับมีพระอยู่ตรงจุดนี้นะ เพิ่งรู้นะฮะตอนที่มาดูในส่วนของ ที่ใส่โกศนะครับ ครับก็ถึงในส่วนของ โกศคุณยายแล้วนะฮะ
พันไปเอาไม้กวาดมา มากวาดกันเร็ว
เราก็จะมาไหว้ในส่วนของ
โค้ชเดี๋ยว
โกศของคุณยาย นะครับ ครับพี่พันธ์ก็ทำความสะอาดนะฮะ เฮ้ยเหมือนซินเดอเรลล่าเลยอะแบบ ต้องกวาดรองเท้าแก้วอยู่ไหน เรื่องเดียวกันไหม <laughs> ก็ให้น้องพันธ์ทำความสะอาดนะฮะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจช่วยเอาเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว อะไรเนี่ย โอเคครับก็ทำการ ไหว้นะฮะคุณยาย ครับก็ แม่ลุงไหว้พวงมาลัยแล้วนะครับแล้วก็ แกะน้ำนะฮะถวายน้ำ ให้ทวดด้วยนะครับ ส่วนน้องพอสก็ ยืนบังกล้องนะฮะ ทำอะไรเนี่ยไม่ไหว้กับแม่ละอ่ะ เดี๋ยวเด็กๆก็ส่งน้ำต่อกันเลยนะครับ ส่งน้ำคุณยายแล้วก็คุณยายทวดนะฮะ อยู่ด้วยกัน
บอส จะโยนทรายทำไม
ลุงหันมานิดนึงว่ะ เออ ได้ หันมานิดนึง ก็เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปกันไปนะฮะ ให้หันมาสักหน่อย <laughs> อ่ะ พี่เฟกต่อนะครับ คุณยายแล้วก็คุณยายทวดด้วยฮะ ไปก็เป็นน้องกิตนะครับ ก็ รดน้ำ คุณยายนะกับคุณทวดนะครับ ก็เป็นเสร็จ พิธีนะครับในส่วนนี้นะครับ ก็ต่อไปเป็นตา ของ พ่อ ครับขอให้
ดูกล้อง
ครับก็เป็นในส่วนของน้องขิมนะฮะ แล้วก็น้องพันธุ์น้องพอต่อนะครับ
มา
ไป ครับ
ยายหนูมาเยี่ยมยายนะคะขอให้ยายมีความสุขนะคะ หนูจะไม่เถียงพ่อเถียงแม่ไม่เถียงยายเร็ว
ก็จับภาพไปที่พันธุ์นะ เดี๋ยวต่อไปตาพอสเร็ว
เอาคุณทวดด้วย ตาทวดยายทวดอะ
เหลือน้องพอสคนสุดท้ายแล้วมา
โอ้ย ขอจะมีโรคไม่กัน
ไปเดี๋ยวพี่กิตถือให้ก็ได้ไป <laughs> ครับ น้องพอสจะทำสำเร็จไหมอ้าว ต้องให้พี่กิตช่วยนะครับ โอเคพอทำสำเร็จแล้วโอเคจบ ภารกิจเพียงเท่านี้ครับ
ยายยายก่อน บ๊ายบายยายด้วยบ๊ายบายหันไปบ๊ายบาย
ทำการไหว้คุณยายกับ คุณทวดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการกลับ นะครับในคลิปเบื้องหลังนี้นะฮะ เขาเรียกอะไรลูกยางป่ะ นะครับ พอดีอบรม
ดอกยางดอกยาง
ดอกยางนะครับอบรมมานะฮะ ที่หนองระเวียงนะครับเลยรู้ <laughs> เล่นตั้งแต่เด็กไม่รู้
ไม่รู้หรอเนี่ยเขาเล่นกันเนี่ย
โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่ดอกยางแล้วหินแล้ว <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ คาเฟ่กิมบ๊ายบายนะ จบคลิป
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า